โห AFM วันนี้มีพอดีว่าจะไปจัดกันที่สวนครับ พอดีมีนางเอกสาวนะ ติดต่อนางเอกสาวคนนี้ไม่นานนะครับ เป็นปีแล้วนะ พอดีน้องเขามีโอกาสมาที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งก็มาแป๊บเดียวลุงเด่นก็เลยจะเอาผลิตภัณฑ์ AFM นะ แล้วก็พริกลาบครัวลุงเด่น แถมด้วยดีวัวครัวลุงเด่นไปให้ นางเอกสาวคนใหม่ของลุงเด่นจะเป็นใครเดียวมาแล้วครับผมมาถึงแล้วนะ เปิดตัวนางเอกสาวนะครับ ติดต่อมานานมากนี่ก็ดาราเองนางเอกสาวมาที่ต้องสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแก้มสวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับพอดีมีไอ้บ่าวไม่เอาหายอีกรอบหนึ่งนะวันนี้กำลังจะเตรียมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆจะไปทำความสะอาดที่สวนครับเอาไว้จัดปาร์ตี้ตอนปีใหม่กันเนาะเดี๋ยว ต้องขอสวัสดีไอ้บ่าวก่อน สวัสดีครับไอ้เจ
โอ้ สวัสดีครับ
ปัดโทไอ้เจอุ้มอย่างลงรถมาตะกี้เจ็บเอวขนาดกะ
เจ็บขนาดละตอนนี้ตะกี้เด่นอยู่หลังบ้านเนาะก็เลยอุ้มมาก่อน
ฮะ โอ้โห นี่
เอาแม่สวัสดีปีใหม่นะครับตามธรรมเนียมเนาะเฮาสวัสดีปีใหม่กันเนาะ
โอ้โห ครับอันนี้รับอันนี้จะเป็นเมนูปีใหม่ที่
เออ
คงจะถึงปีใหม่เลยแหละโอ้
แม่น
ยกบ่ไหวเลยครับอันนี้มาหนึ่งกระมังประมาณ50 กิโลมั้งเนาะไอเจเนาะ
โอ้แน่จะเกิน
มีทุกอย่างครับผลิตภัณฑ์ของบริษัท
แน่จะเกิน
AFM เนาะสนับสนุนมาให้เขาไว้กินปีใหม่นะครับไว้เรื่องฉลองกันปีใหม่นี่
แม่น เอามาให้เลี้ยงฉลองปีใหม่
ตอนนี้บริษัท AFM มันมีบริษัท ตัวท่องอย่าง
แบรนด์ TRK
แบรนด์ของ TRK เนาะ
ก็คือ
สามารถซื้อได้ที่โลตัส
แม่นเพราะว่าแฟนคลับลุงเด่นกับลุงพูนเนาะจ้างถามผมว่าเยี่ยมมามีใกล้บ้าน
ครับ ครับ
ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยมันจะมีแบรนด์นี้ครับ TRK เนี่ยมันจะอยู่ในโลตัสกับตลาดสด
มันก็เป็นเจ้าเดียวกับ AFM เนาะ
มันก็มาด้วยกันท่านนะครับ
นี่เป็น ลูกชิ้น
ลูกชิ้นไก่ย่าง
รสไก่ย่างนะครับนี่
โอ้ทำขนมจีนอร่อยเนี่ย
คือถ้าเพื่อนๆจะกินกับโลตัสแมคโครมีขายแน่นอนแหนมนี่อร่อยมากเดี๋ยวผมจะเนี่ยรังสรรค์เมนูตอนเย็นๆเนี่ยครับถึง
แล้วก็อะไรก็เนี่ยไอ้ภูมิใจนำเสนอขนาดอันเมนูปีใหม่เมื่อปีใหม่เขานี่นะ
ครับ ครับ
ไส้กรอกแดงสมัยเขาเป็นละอ่อน
นี่ครับทอดกรอบๆเนาะ
ต้องทอดกรอบๆแต่อันถึงจะอร่อยนี่นะ
ครับ วันก่อนลุงพูนก็ว่าอร่อยเหมาะขนาดนี้
เนี่ย TRK
แล้วมีแคบหมูครับแคบหมูเชียงใหม่
นะแคบหมูนี่พอดีเจ้าแม่จืนเนาะก็เลยเอามาฝากหันมักน้ำพริกก็เลยเอามาให้กินกับน้ำพริกอันนี้มาฝากกับเต๊ะ
อ๋อ ครับครับ อันนี้ ครับ
แล้วก็มีอันนี้
ก็ ดู เนี่ยอันนี้
มีพอดีวันนั้นไปกินร้านเค้กร้านเค้กเนาะเป็นเค้กสไตล์ฝรั่งเศสกับอิตาลี
ครับ ครับ
แล้วก็แฟนผู้จัดการ FM เพื่อก็เลยฝาก คุกกี้อิตาเลียนเนี่ยมาให้ลุงเด่นเนาะ
ครับ
อร่อยเพราะว่าผมไปกินมาหลายอันละ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวขออนุญาตแกะหน่อยลุงเด่น
ครับครับแกดู
ก็จะเป็นคุกกี้
ร้านเค้กเหรอครับคุกกี้ร้านเค้กครับ
ร้านเค้กเนี่ยครับ
มีไข่ไหนมั่วครับนี่เนาะ
อันนี้มีตีกรุงเทพแต่อยู่สองเตี้ยครับอยู่ที่
โอ้มีอันนี้วอเขาเรียกวอลนัทไหมอะไรนะ
งานไหนครับ อัลมอนด์
อัลมอนด์อัลมอนด์นี่ให้เยอะอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ให้อัลมอนด์ทั้ง3ลูกนะครับตัวหนึ่งถุง
ถ้าใครไปดูเพจผมเนี่ยจะหาเลยว่าเค้กน่ากินขนาดเนี่ยลุงเด่นจริงๆอยากเอาเค้กมาฝากลุงเด่นนะแต่ว่าเค้กเนี่ยมันอยู่ได้ไปถึง2
ครับ
ชั่วโมงมันจะละลายเพราะว่า
ครับครับ
แป้งเป็นแป้งนำเข้าจากฝรั่งเศสอันนะครับ
ครับ แล้ววันนี้เจ๊จะมีเวลาอยู่ได้กินด้วยกันก็นี่
วันนี้ห้องเตื้อ
วันนี้มัน
วันนี้ผู้ปกครองมาตัวเอง
อ๋อ <laughs> ครับครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวตอนเย็นจะรังสรรค์เมนูไหนกันเดี๋ยวจะห้องน้อยหอยใหญ่มาช่วยกันรีวิวตัวนะครับนี่นะ
อ่าเนาะ
กินถึงปีใหม่ครับกินมาเสี่ยงก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ถึงนู่นน่ะเขาดาวนะครับนี่เขาดาวนี่ดึกๆมานะ
นะ อ่า
แห้งก็ยำแหนม หิวก็ทอดลูกชิ้น
อืม ก็นี่ไส้กรอกนี่อร่อย
ใส่กรอกย่างกินกันทั้งคืนครับโอ้งานนี้จัดเต็ม
นี่ น้ำมะตูมต้องอันนี้ถ้าน้ำมะตูมนะต้องอันนี้เออ
โอ้นี่นะครับอันนี้อย่างครับนี่
อ่า
ไส้กรอกค็อกเทล
ค็อกเทลหนังกรอบ
โอ้ครับ
คือมันจะกรอบๆเนาะเวลาเรากินกับน้ำมะตูมเนี่ยมันจะ
ครับ
work หน่อย
ครับ ฝากขอบคุณบริษัท AFM เนอร์เจเนอร์กับบริษัท
ได้ครับ
TRK นะครับส่งของผลิตภัณฑ์มาให้โรงเรียนได้ชิมตลอดเวลาเลย
ครับ อ่า
มาให้ทุกเกือบอาทิตย์อ่ะ
โอ้ก็อย่างที่บอกนะถ้าหมดก็โทรบอก
ครับครับครับขอบคุณอาเจนหลายครับนอนมาได้วันนี้ผมว่างแอลด้วยกันเนาะ
ครับ ผมว่างแต่พอดีติดนัดในเมืองผมครับติดนัด
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างก็แวะมาเลยอาเจนเนอร์เดี๋ยวผมจะรังสรรค์เมนูไหนรอติดตามนะครับขอบคุณครับอาเจขอบคุณคร
ได้ ครับผม สวัสดีคัรับ
บครับโอ้ AFM วันนี้มีพอดีว่าจะไปจัดกันที่สวนครับพอดีมีนางเอกสาวนะติดต่อนางเอกสาวคนนี้ไม่นานนะครับเป็นปีแล้วนะพอดีน้องเขามีโอกาสมาที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งก็มาแป๊บเดียวลุงเด่นก็เลยจะเอาผลิตภัณฑ์ AFM นะแล้วก็พริกลาบครัวลุงเด่นแถมด้วยดีวัวครัวลุงเด่นไปให้ นางเอกสาวคนใหม่ของลุงเด่นจะเป็นใครเดียวเพื่อนๆต้องตามไปดูครับก็บอกอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่ว่ามาถึงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพริกลาบ หอมๆพริกลาบลุงเด่นนี่แหละไปให้ นางเอกสาวคนใหม่ของเรานะครับจะเป็นใครเราติดตามไปติดตามลุงเด่นไปครับ มาแล้วครับผมมาถึงแล้วนะเปิดตัวนางเอกสาวนะครับติดต่อมานานมากนี่ก็ดาราเองนางเอกสาวมาต้องสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแก้มสวัสดีครับโอ้โห เคยไปกับพี่เคนนะเคยชวนพี่เคนบอกไปหาน้องเขาหน่อยตอนนั้นทำงานอยู่เนาะน้องแยมทำงานอยู่ก็เลยมาวาง
เหมือนเจ้า
นี่เป็นสาวเหนือกันครับนี่
เจ้า
โอ้สาวเชียงรายงามขนาดนี้เลยนะนี่นำตัวได้ก็ที่น้องแยมมันเนาะ
เจ้าแยม
บ่ต้องถามบรรยากาศไหนก็ได้กะ
ไอ้อยู่ไฟฟ้าการฟ้าเจ้า
น้อง อยู่การไฟฟ้าอยู่กันไปบอกเขาก็รู้สิเดี๋ยว FC ตามไปขอเฟซแล้วเนี่ยนี่เป็นเพื่อนโรงเรียนใน
เนาะ
เฟซบุ๊กมานานนะครับว่าจะชวนมาเป็นนางเอกสาวหลายรอบละ รอบก่อนน้องแยมมีเพื่อนมา บอกลุงเด่นมาหาที่สวนหน่อยได้ไหม ไม่ว่างอีก ลุงเด่นก็ไม่ว่างแล้วนี่เพื่อนสวัสดีครับสวัสดีอันนี้เป็นพี่สาวเหรอ
เจ้า สวัสดีเจ้า พี่สาวเจ้า
เจ้าพี่สาว
ครับวันนี้พอดีไอ้พี่เจแกเอาไอ้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไส้กรอก AFM มาเราก็เลยจะมอบให้นางเอกสาวเราเลยนี่นะครับ
เจ้า
ไส้กรอกไก่ย่างซอสไส้ข้าวเหนียว
เจ้า เจ้าขอบคุณค่ะ
ครับมีหลายอย่างน้องแยมลองเปิดดู นี่มีอย่างนี้มีแหนมแหนมนี่อร่อย น้องแยมมินทำกับข้าวอย่างเป็นน้องนี่
ได้ทุกอย่างอ่ะเจ้า
ฮะมากของกินเมืองอยู่เนาะ
เจ้า
กินลาบดิบเหรอ
ได้อยู่ มักอยู่ถ้าจะฮื้อดีเป็นครัว
อ๋อแต่ดิบก็กินได้เนาะ
เจ้าได้อยู่
อันนี้เดี๋ยวเอามาโชว์หน่อย present ให้หน่อยดิว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนี่มี เมื่อกี้นอกจากเมื่อกี้มีไส้กรอกข้าวเหนียว
ไส้กรอกไก่จัมโบ้หนังกรอบ
ไหนดูนี่นี่ไส้กรอกจัมโบ้หนังกรอบเอาเป็นย่างอร่อยครับ
เจ้า เจ้า
อันนี้อะไรครับลองเปิดให้ดูหน่อยอันนี้
อันนี้
อันนี้อย่างนี้อันนี้อย่างนี้
แหนมเจ้า แหนมหมู
แหนมหมูอ๋อครับ
เจ้า กับเบียร์ <laughs> อร่อยแกมเบียร์
ฮะ ใช่ไหมใช่ไหมนี่อีกนี่อีกอันนี้อะไรนี่
อันนี้อะไรอย่าง
นี่เป็น
อันนี้ก็ไส้กรอกไก่ อร่อย
ไหนโชว์ให้กล้องเห็นหน่อย
ถือธงฟ้านี่เจ้า
นี่กับไส้กรอกไก่เมื่อไหร่จะมาทำเป็นเมื่อไหร่จะมาเป็นนางเอกให้ทำอาหารได้ดูสคริปต์เนี่ย
เดี๋ยว
มารอบหน้านี่โรงเรียนซื้อเนื้อให้เลย2 กิโล
เดี๋ยว
จุกะ
29ถึงที่หนึ่งอะเจ้าน่าจะว่าง
อ๋อสิ้นเดือนนี้อาจจะว่างเหรอ
เพราะว่า เปื่อนจะลูกกรุงเทพมาแอลเดี๋ยวปลามาแอลตัว
ครับ ถ้าเพื่อนมาจากกรุงเทพเนี่ยเขาไม่ให้เข้าบ้านลงไหวหรือเปล่า <laughs> สิ้นเดือนเนี่ย
นะ
ผู้เล่น
ได้ ได้อยู่
อ่ะเรามาดูนี่แล้วนี่มีผลิตภัณฑ์ของครัวลุงเด่นเอง
องเด่น
นี่น้องเปิดดู
พริกลาบ
พี่ลาบลุงเด่นให้ไปเลย3 ถุงครับนี่
เจ้าขอบคุณค่ะ
กับเอาไปกินปีใหม่ครับเพื่อ
มันเอาไปจิ้มเจ้า
จุเอาไปจิ้มจุ
จิ้มจุโอ้นี่สุดยอดเอาตัวนี้ไปจิ้มนะมันจะหอมแล้วก็
เนาะ ดี
นี่เป็น ดีวัวครัวลุงเด่นเห็นไหมอันนี้ก็แบกขึ้นไปเลย
ครัวลุงเด่น เจ้าขอบคุณค่ะ
1 แพ็ค ถ้าเป็นสาวๆมานี่ให้เยอะหน่อย
<laughs> เจ้าขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายมานี่ให้ขวดเดียวอ่ะ
ขวดเดียวกะ
<laughs> วันนี้น้องแยมยุทธเนาะเสาร์อาทิตย์เหรอครับ
เจ้าอยู่เสาติดค่ะ
อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์กับปิ๊กมาวันหลังทักจิมเนอร์
ได้เจ้า
ทักมาหน่อยจะได้มาเป็นนางเอกให้ลุงเด่นหน่อย
ส่วนมากกับพลิกมาตลอดอะค่ะเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้แบบยูเวนไม่ได้ทำ
อ๋อ ครับ
โออย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าป่าแน่ถ้าอันเน่ออนทัวร์เห็นใส่นี่อันเน่ออนทัวร์นี่ ผมว่ามาอยู่ที่เชียงรุ้งทุกอาทิตย์เหมือนกันแหละ จริงๆวันนี้น้องแยมมีเวลานิดเดียวเนาะก็เลยว่าถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้จะชวนไปเที่ยวที่สวนอยู่วันนี้ที่ข้างบ้านโรงเรียนเนี่ยเขามีร้านอะไรไม่รู้มันเป็นวุ้นๆนี่แหละ
เจ้า
เขาก็เลยมานั่งกินกันตอนเย็นๆนะมีคนละครึ่งก็ได้ที่นี่
เออ
<laughs> ก็ ปลายปีนี้มีโอกาสอาจจะได้เจอกันนะ
เจ้า
เพื่อนๆก็ลองติดตามคลิปครับถ้ามาวันที่31เนี่ยได้กินวัวหันนะ
อีครับเอสเอามาแมนครับ
ที่สวนนี่จะมีวัวหันวัวด้วย
เข้าดาวพอดี
เข้าดาวเนาะ
เข้าดาว ครับ วันที่31มีวัวหันแล้วก็วันที่30ก็อาจจะมีลองไฟ
อืม
เดี๋ยวถ้า
อันนี้
สะดวกจะเข้ามา
ครับน้องแยมนี่สวยกว่านางเอกอันนี้อีกมั้งเนี่ยดูสิ
น้องเด่นกับ
<laughs> นี่
ล่ามไป
แต่ว่าเรายังไม่เคยเจอตัวจริงกันนะ แล้วลุงเด่นเป็นไงบ้าง
แม่น
เอ๊ะดูเอาดูกัน หน้าตาลุงเด่นเป็นยังไงบ้าง
ตัวจริงอ่ะ หนุ่มกว่าใน
เอามาอีก3 ขวดครับ <laughs> เอามาอีก 3
เออจริงๆลุงเด่นตัวจริงอ่ะหนุ่มกว่าในคลิป
นมกว่าในคลิป
ในคลิปอีก
เดี๋ยวไปเอาดีอีก2 แพ็คนะครับที่บ้านเอาอีกแป๊บ
อันนี้โอแต่นะจะได้จุนะ
อันนี้โอ้แต่เจ้า
อ๋อโอ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวเอามาอีก3 ขวดเจ๊เขียว <laughs> พูดบรรยากาศนี่แหละก็ปีใหม่นี้ ไปเอาไหนหยุดก็ครับ
หยุดเจ้าหยุด4 วัน
ไปกินปลาทอดไหมล่ะเย็นเนี้ยไปไหมที่ร้านบ่อโยชิเดี๋ยวพาไปกินปลาทอด
วันนี้พี่สาว
เอาไปรับเด็ก
แม่นเจ้า
อ๋อครับเสียดายโอกาสเนาะ เดี๋ยวว่าจะชิมนี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปปาดสเขียงให้ชิมออกกล้องสักหน่อย
ได้เจ้า
ไส้กรอก AFM อร่อยครับ เดี๋ยวมีพริกมีจานก็น่าจะมีนะเขียงน่าจะมีในบาร์เทนเดอร์เราเนี่ยโอ้มีไปเอาเลยครับไม่เป็นไรเจ้าของสนิทกันอยู่
ลูก
ไปน้องแยมไปเดี๋ยวพี่พาไปเข้าครัวเขา
ไปเลยไปเลย
มา
อย่างกับจะมีหนัง
ไปได้มาตกเองเหรอ
โอ้
ตกโอ้โหไปขึ้นอะไรถึงตกรั้วเท่าไหร่ มาแล้วครับก็เป็นเมนูออเดิร์ฟนะให้เห็นหน้านางเอกสาวเราก่อนก็พอครับวันนี้ แอบไปขโมย <laughs> มีดกับจานของในครัวมา ไป น้องแยมไปอย่างก็ไปแอบดูข้างบ้านเหรอถึงตกรั้ว
อะไรแม่ตกรั้ว
นอนโรงพยาบาลกี่วัน
<laughs>
นอนโรงพยาบาล
3 คืน
โอ้เจ็บขนาดนั้นเลยเหรอ
4 คืน5 วัน
อ่า
โอ้
อันนี้ครบเดือนแล้วนะกำลังเดินได้ขนาดนี้นะ
โอ้
คือ
ไปตกตอนกี่โมงอ่ะ
ตี 2
<laughs> อันนี้แอบเข้าบ้านหรือแอบหนีออกบ้านถามจริงๆ ถ้าตีสองนี่น่าจะแอบออกจากบ้านหรือเปล่า
แอบ เข้าบ้านเนี่ยเจ้าแต่
อ๋อนึกว่าแอบหนีออกบ้านตีสอง โอ้นี่ครับแหนม AFM ตอนเย็นๆนะลุงเด่นบอกให้เลยมันมีพริกสอดไส้ให้ครับนี่นะ
แกมเบียร์
เขาก็จะมีพริกสอดไส้ให้อย่างนี้ น้ำมะตูมสิ
อืม
<laughs> ก็ไม่ให้พูดนะ <laughs> ไว้กินกับตอนเย็นๆใช้เก๊กฮวยก็ได้
น้ำมะตูมกะเก๊กฮวยเอ๊ะ เก๊กฮวยเนาะ
ไอ้ ถ้าเอาไปยำนะใส่หอมหัวใหญ่ใส่
อืมนั่นนะถ้ามันมีหนังเยอะๆยำล้ำ
ครับ ที่จริงถ้าไปที่สวนผมนี่มันก็มีอุปกรณ์ในการทอดนะในการทอดในการเวฟ
เห็นว่า สวนโรงเรียนนี่ไปตังหันมาสิกะตัง
ใกล้ๆนั่นแหละเมื่อกี้ผมก็อยู่ที่สวน
เหมือนน้องจะหันรถโรงเรียนอยู่แต่แก
เห็นตรงไหนอ่ะ
อ๋อที่เขาอยู่ครัวบ้านสวน
เออตีว่าเออนี่เหมือนรถโรงเรียนเลยอีเนาะ
เอาไปกินก๋วยเตี๋ยวมาเหรอครับ
เจ้า
แม่น
อ๋อโหเขามาไกลมากมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านสวน
โรงเรียนรีวิวมันจะกะเขาก็เลย
ก็เลยตามมากินเนี่ย
แม่น
อ๋อไม่บอกจะได้จัดหม้อไฟใหญ่ๆให้เลย นี่ ตกต้นไม้อะตกรั้ว
เออ ตกรั้วค่ะ
<laughs>
จมูกเซล ไปแค่ขึ้นหาตายหัวตกหัวอีกตี 2
ตีสองก็ไปโรงพยาบาลต่อเลย
แม่นเจ้า
ไปคืนนั้นเลยเหรอครับ
แม่นเจ้า
เรือไปตอนเช้า
ไปคืนหน้าเลยเจ้าค่ะตกตี
โอ้
2ถึงโรงพยาบาลตี 3
เนี่ยก็ร้านแกบ้านๆร้านนี่นะ
นี่เจ้า
คุณร้านคุณครูแหมนี่ครับ แหนม AFM ซื้อ1แถม1ด้วยช่วงปีใหม่เนี่ย
เจ้า
เขาบอกมีโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ครับเอาลองชิมดูให้นางเอกสาวเราชิมดูหน่อย รสชาติเป็นไง
ล้ำเจ้า
ล้ำก่อน ชิมดูชิมดู
อืม
แต่อันนี้ยิ่งอร่อยนะครับเอาไปทอดหรือเอาไปเวฟเนี่ยอร่อยเลย แล้วพริกลาบโรงเรียนนี่ไม่ต้องโฆษณาเยอะอันนี้ปีใหม่นี่
ล้ำอยู่แล้วเนาะ
โอ้โห มีดีพ่อม กินมักขมกว่าครับที่บ้าน คนที่บ้านก็อาจจะมักชอบอยู่เนาะ
มากอยู่เจ้า เจ้า
พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ตอนนี้ก็ลาบจีนไป
โอ้
<laughs> ตอนนี้กินหลับอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็ลาบเจ้า
ลาบไม่บอกมาหาโรงเรียนนี่ มันจะลาบให้กิน
เขากำลังย่านาแล้วก็ลาบไปสู่เขาเองเจ้า
อ๋อน้องแย้มเป็นคนทำเองเหรอ
อืมน้องแผนกจิ้ม
อ๋อ มาขมกันล่ะ
มากอยู่เจ้า
ถ้าไปเอามันต้องแย้มเออน้องแย้มไม่เอาหานี่จะทำเมนูไหนเด็ดๆที่ว่าทำแล้วทุกคนต้องกินแล้วต้องแบบติดใจอะไรอย่างเงี้ยมีก็
อืม เมนูอย่างนะ
เมนูอย่างเมนูยำ
เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปเราไปเที่ยวสวนแป๊บหนึ่งไหมไปเอามะละกอไหม
ส่วนมากจะทำยำ
มันมา
ไปเอามะนาวไหมที่สวนเดี๋ยวขับรถไปเอาก่อนจะกลับอ่ะเนาะแวะไปเอามะนาวกับ มะละกอสักหน่อย ชอบวะมะละกอสุกก็มีนะดิบก็มีเต็มสวนเลย
เจ้า ส่วนมากนี่จะ ถ้า ถนัดจะเป็นยำอะเจ้า ยำแบบยำปูม่ายำอะไรอย่างเงี้ย
เอาถนัดลาบดีกว่านะอยากให้ทำลาบมากกว่า
ลาบเออลาบกับหม้ออยู่
<laughs> ครับ
แต่ส่วนมากจะมากลาบคั่ว
เดี๋ยวกินกันไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวพาน้องแยมไปเที่ยวสวนแป๊บหนึ่งสัก5 นาที 10 นาทีไปเอามะนาวก่อนไปเก็บมะนาวแล้วก็ไปเก็บ วันหลังเผื่อจะได้มาถูกไงว่าสวนโรงเรียนอยู่ตรงไหนนะครับขอบคุณน้องแยมนะครับวันนี้มารีวิวไส้กรอก AFM นี่
ค่ะ
ก็เป็นของแถมให้น้องแยมกลับไปกินที่บ้านด้วยครับนี่
เจ้าขอบคุณค่ะเจ้าขอบคุณ
ครับเดี๋ยวพาน้องแยมไปเก็บมะนาวที่สวนแป๊บนึงนะน้องแยมนะไปเที่ยวสวนโรงเรียนครับ
เจ้า เดินเดินก็บ่ค่อยดี
โอ้ย บรรยากาศครับส่วนคนโรงเรียนบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะอัสดงครับนะไม่ได้มาสวนในวันเดียวพรุ่งนี้เราจะมาเคลียร์สถานที่ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัด ส่งท้ายปีเก่านะครับก็อาจจะมีมาติดไฟวันนี้ผมก็นั่งทำไฟครับ ตรงนี้ครับ นี่ที่นี่ที่สวนนี่ก็น้ำนาปรังเนาะนี่ครับน้ำก็มาจากชลประทานครับเริ่มจะมาละ เห็นไหมบรรยากาศดีครับเดี๋ยว น้องเขามาก็จะเอา ที่บ้านนี้หมูก๋วยเตี๋ยวนะก็ บอกกล้วยเตี๋ยวนี่ภาษาเหนือว่าหมูก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
คนไทยมันห้องว่า
มะละกอ
มะละกอแล้วก็มีมะนาวไอ้ มะนาวอะไรเมล็ดคืออยากให้น้องแยมมาไปกินที่บ้านด้วยครับมะนาวที่นี่เก็บได้เป็นเดือน2 เดือนมันไม่เสียถ้าใส่ตู้เย็นนะเดี๋ยวไปเก็บกันเลยเนาะ
เจ้า เจ้า
อยู่ข้างหลังนู่น สวนจะไม่เปิดเดี๋ยวน้องเขาจะรีบมีธุระอยู่เดี๋ยวโรงเรียนจะพาไปเก็บเลยไปตามไปดูครับก็ ร่องรอยความเสียหายมันยัง <laughs> นี่ร่องรอยความเสียหายครับเอาหมูก๋วยเตี๋ยวก่อนครับ เอาก่อน
ปันเลย
เปิดเริ่มมาเอามะนาวเนาะ
เอามาเอา
เดี๋ยวไปหาถุงแป๊บหนึ่งนะ ถุงเดี๋ยวให้น้องแยมมะนาวหน่อย
นำ
ไปเก็บมะนาวก่อนนำทางไป ถึงไม่เคยมาที่สวนนี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสวนโรงเรียนไปทางไหน เคยดูคลิปไง
ติดตามคลิปอยู่
เคยดูในคลิปไงไปเก็บมะนาวหน่อย ยายทันขอมะนาวหน่อยเด้อยายทันเด้อ นี่แต่ไม่เอานะหมกกุเตียดนี่
ปกติบ่เอาอะ
หมกกุเตียดมาเอานะ
โอ้แต่กันใหญ่ขนาดเลยเนาะ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ไอ้กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม สูงกว่าน้องแยมนิดนึงเองนี่อันนี้เป็น เขาเรียกโคกหนองนานะครับ เห็นไหมนี่ของญาติกันนะครับของลุงหวัน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมารีวิวอยู่โคกหนองนาลุงหวันนู่นเลย จะไปคุยกับเจ้าของเจ้าของนี่ present ดีมากนะเขาอยากให้มาเที่ยวนี่ไงนี่ไงน้องแยมเก็บได้หมดเลยครับเนี่ย คือของยายทานนี่ออกทั้งปีครับไม่ต้องห่วง นี่แล้วก็เปลือกดีแล้วก็น้ำเยอะไม่มีเมล็ดครับ เอาเลย
โอ้เหมือนส้มเขียวหวานเลย
ฮะ
นี่ได้ก็
นี่ขอจะทานละเอาเลยครับใช่ได้ถ้าผิวมันใสๆนวลๆเนี่ย ได้เลย นี่ครับ เก็บเลย อย่างนั้นก็ได้ครับได้ละ นี่น้องแย้มเนี่ย ก็ดกนะหน้านี้มันเริ่มจะมะนาวก็เริ่มจะแพงนะอันนี้เอาไปกุ้งก็เอาไปก้อยมะนาวเคยเห็นในคลิปโรงเรียนก็ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วน้ำตาลนี่นะแล้วหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นลูกเต๋าเลย
พริกป่น <laughs> ถ้าจะส้ม
เดี๋ยวจะทำให้กินมาหลังก่อน
เจ้า
มาน้องแยมตามมานี่ครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่ดีกว่าพาไอ้หนาม อะไรนะ
เออหนามหญ้า
หนามแต่มันไม่ค่อยมีหนามนะพันธุ์นี้ก็มันไม่มีหนามด้วยนะ ลองสังเกตดูดีๆเขาไม่มีหนามขึ้นได้ก็นี่น้องแย้มนี่
ได้อยู่
เอาสักหน่อยวะขึ้นไปเลยครับ
ค่ะ
ข้างบนอะเยอะ เอาพี่สาวเอาเลยครับเก็บเลยนะครับ
ยืนได้กันนะ
เก็บคนละถุง ไปเลย
ถามว่าขึ้นได้คอยกัน
นี่ฮะ
มาได้กะ
คือไม่ได้นะ
ก็เลยอ่ะอยู่
คือไงอยู่
เอายู่
อยู่ก้นเลยกะ ทำดีๆนะ
เอาขึ้นไปเลย นี่นางเอกช่องลุงเด่นมันต้องทำได้ครับ
สมบุกสมบัน
เอาไป ดูในโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยครับเวลาเด็ดแล้วเนี่ยโชว์หน่อย
นี่
อันนี้ขอยายทันแล้วเนอะยายทันเด้อขอมะนาวหน่อยเด้อ ถอดนี่ก็
โอ้ยกินไงขนาดเลย
ก็เขาออกทั้งปีนะครับพอลูกเขา
เรื่องได้ไปเก็บไปขายกันดิเจ้า
มันก็ไม่ตีขายครับ มีอยู่พ่อค้าเขามารับก็ นี่เนี่ยเห็นไอ้ช่วงหนึ่งที่มันออกลูกไปช่วงหนึ่งมันก็จะออกดอกครับอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม ก็คือมันก็จะกินทั้งปี แล้วก็ไม่มีเมล็ดแล้วก็น้ำเยอะแล้วก็กลิ่นหอมเหมือนมะนาวแป้น
นี่ก็ ฝางเปิ้นมีส้มส่วนโรงเรียนมีมะนาว
นี่ครับเดี๋ยวยายทันจะตอนกิ่งนะ แล้วก็ ปีหน้าคงจะมี เพื่อนได้ถ้ามีสัก3ต้นอยู่ที่บ้านนะก็พอกินนะครับยิ่งถ้าแบบน้ำถึงเลยนะอันนี้ขนาดแบบ คือปีนี้ไม่มีใครสนใจเลยเพราะปีก่อนเยอะมากจนแบบเอาทิ้งอ่ะถูกกว่าส้มอีกอ่ะ ก็เลยแบบไม่มีใครสนใจมันตอนใดครับแต่ว่าถ้าได้กิ่งตอนไปนะแล้วเอาไปปลูกที่บ้านนะครับมีสัก4ต้นนะ อันนี้ปลูก2 ปีต้นใหญ่ขนาดนี้น้องแย้มพวกอะนะ พุ่มต้นใหญ่อย่างนี้ ต้นใหญ่อย่างนี้คือ สามารถเก็บกินได้ทั้งปีอ่ะ น้องแย้มนี่ลูกหนึ่งเห็นไหม
เก็บมัน
ลองในโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้
เดี๋ยวถ้าน้องแยมเอามีดปาดดูนะจะมีไม่มีเมล็ด แล้วก็น้ำเยอะรสชาติดีนะครับถ้าเอาเก็บไปเต็มถุงเลยเอาถุงนี่แหละ
เก็บเต็มถุงเลยเนาะ
เก็บถุงเลย ครับบางทีดูมันร่วงอ่ะมันสุกมันก็ร่วงอย่างงี้ครับคือถ้าเราเก็บไม่หมดมันก็ร่วงเต็มนี่เห็นไหม มี FC โรงเรียนทักมาเยอะมาก มะนาวจะทันกล้าได้หรือยังกล้าได้หรือยังนะครับถ้าจะทันขายก็ เพื่อนๆก็มาซื้อว่าอุดหนุนจะทันนะครับกล้าละ40-50 บาทนี่แหละ50 บาทอย่างเงี้ย ตอนกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งจากพวกนี้เลยแล้วก็ ให้มันออกแบบเยอะๆเนาะ
แต่หน่วยมันก็น่าขนาดแล้วเนาะ
ไหนหันมองกล้องหน่อยนี่โอ้โหสาวในป่าละ ป่ามะนาว
เยอะเลย
นี่ครับเอาเก็บไปเยอะเลยครับใส่ถุงไปเลย คนละถุงนะ ถึงไหมแต่แล้วก็อีกอย่างข้อดีของเขาคือเขาไม่มีหนามนะลองสังเกตดูดีเขาไม่มีหนามนะ
ไม่มีหนามแต่หน้าแข้ง
นะ
<laughs> ไปหมดแล้ว
ไปโดนอย่างอ่ะ
โดนนี่
<laughs> มีหนามเล็กๆอ๋อมันจะมีหนามแบบไม่หนามใหญ่แต่มันจะเป็นหนามแบบนี้ครับ
หนาม
เนี่ยเขาจะเป็นหนามเล็กๆกล้องไม่บอกโฟกัสนะครับนี่
อู้เมืองเนี่ยเขาบอกเข้าใจเห็นกลางโรงเรียน
อู้อะไร
หมายถึงว่าอู้เมืองเขาบอกเข้าใจ
ก็
ขอ FC
ใคร อยาก ไม่เอาหาสาวเหนือก็ต้องอู้
เออแมนแมน
ต้องฟัง ต้องอู้เหนือหูเรื่องก็
ต้องฟังเหนือหูเรื่อง
นี่ครับ ถ้าปาดมานี่น้องแยมเก็บได้ถึงปีหน้าเลยครับเนี่ย ปีหน้าก็อีก10 กว่าวันไง
แม่น แฮมสิบกว่าวัน
<laughs> ไม่ถึง 10 วันละ 5-6 วันเอง นะ แต่บอกก็เตียดเบามันก็
ก็เจ็บเอา
ไป เดี๋ยวออกทางนู้นไหมจะต้องไม่ต้องเดินลำบากเดินตรงไปเลยครับถ้าเดินไปได้นะ
อ๋อโอเคค่ะ
ได้
ก็ดื้อนะ
<laughs> ไป
แล้วเขาถามทำไมน้องแยมอย่างจะอีบอกน้องแยมตกหัว
ดู ไหน
<laughs>
ไหนเดินยังไงพี่ลุงเด่นยังไม่ได้สังเกตเลยน้องแยมเดินยังไงเดินหน่อย
บอมันแบบ
เจ็บขาใช่ไหม
มันเจ็บ มันจะเคืองๆหน่อย
อ้าวครับ
ถ้า
ปกติไม่เดินอย่างนี้ใช่ไหมวันนั้นไปเดินตอนตี 2 <laughs> นางเอกสาวเราหยุดงานเป็นอาทิตย์นะครับ
ฝึกเป็นทาซาน
นี่ ใช่ไหม
แล้วมาลุง <laughs> ตกหัวไปเลย
<laughs> ฝึกเป็นทาซานแต่ว่าไม่ลุ่งโอ้นี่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 ครับ โอ้ยเหมือนส้มเขียวหวานลูกใหญ่จริงๆน้องแยมนี่ดู ยิ่งเอาไกลๆไกลๆมือคนนะมันจะทำให้ยิ่งได้ลูกใหญ่เห็นไหมโอ้โหปาดมานี่คือมะนาวพันธุ์นี้นะครับผมจะบอกให้พ่อค้าแม่ค้าชอบ เก็บได้นานถ้าเป็นมะนาวแป้นข้างหลังก็มีนะแต่ว่าเก็บไว้ 3-4 วันมันก็เหี่ยวมันร้อนไงแต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ได้นาน อ่ะกลับมาทางนี้มันจะไม่เจอไอ้หนามเท่าไหร่ <laughs> ตกต้นตกรั้ว นางเอกสาวตกรั้วครับ
มันละอ่อนเลยอะตัวหัว
นี่มาดูดูมะนาวแป้นไหมน้องแยมมาดูมะนาวแป้นหน่อย
เจ้า
นี่คือมะนาวแป้นที่บอกอยู่ในกระทงกระถางนะ คือไม่ค่อยมีลูก แล้วก็เมล็ดเยอะแล้วก็พ่อค้าไม่ขายเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเก็บไว้วันสองวัน
อ๋อมันจะอันนี้ไหมเนาะ
เปลือกมันจะเหี่ยว
แต่มันหอมดีนะเนาะเวลาใส่ตำส้มมันหอมอยู่นะ
เนี่ย ไหน อันนี้ก็หอมครับ
หอมอยู่ไหมเนาะ
ไอตัวนี้คือพันทุนเก้านี่ตัวนี้เกรดดีมีเฉพาะสวนในทันนี่แหละ
อู้แต่กันใหญ่ขนาด
ลูกใหญ่แล้วก็ออกทั้งปีไม่ต้องรดน้ำขนาดนั้นก็ได้ เนี่ยมันดูสังเกตใต้ต้นไม่ได้รดน้ำแต่ถ้ารดน้ำยิ่งออกดกกว่านี้นะครับนี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเพื่อจะทันทาบกิ่งตอนกิ่งมันก่อน นะ ไปแล้วยังน้องแยม
ไปแล้ว
ไปแล้วนะ ไป เจ็บขาด้วยนะอีกสาวเราให้ช่วยหิ้วมาได้ช่วยหิ้วมา
เจ็บขาอยู่ดีบอกว่าดี
เจ็บขาครับ นี่มาดูที่เมื่อกี้ผมเห็นแอบเห็นอยู่ยายทันแกตอนกิ่งไว้ตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ยายทันแกตอนกิ่งไว้หน่อยหนึ่งว่าเอาไว้ แกทดสอบตอนกิ่งดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องแยมพาไปดูหน่อยว่ายายทันตอนกิ่งแล้วเป็นยังไงนี่ยังไงแต่ว่ามีไม่เยอะครับ มีสักกี่ต้นเนี่ย น้องแยมพาไปยกให้ลุงเด่นดูหน่อย นี่นะตัวนี้นะครับ แกะตอนจากต้นนี้เลย นี่เป็นการทดสอบเป็นเทส
เออ อันนี้เป็นมะนาว
มะนาวตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยเหมือนแหนมเลยไหม
แม่น
แต่ว่ารากออกมาเต็มนะเดี๋ยวน้องยาวมือออกนิดนึงนี่ครับเดี๋ยวรอกล้องโฟกัสแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอกดตรงนี้หน่อย กดหรือว่ากดในจอดีนะถึงจะโฟกัสขนาดนั้นนะ ไม่โฟกัสครับ
เดี๋ยวก่อน
ไม่โฟกัสดู กันสั่นก็ไม่โฟกัสอ๋อผมลืมมันต้องหมุนตรงนี้นี่ เห็นไหมรากมันขึ้นมาเต็มแล้วเนี่ยเอาไปอีกสักเดือนสองเดือนมันรากมันก็จะเต็มไปเลยเราเอาไปปลูกก็ ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวรอบหน้ามาจะเอาให้นะน้องแยมนะ
เจ้า
ไปแล้วครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวน้องแยมจะมาเที่ยวหาโรงเรียนหลายๆครั้งอยู่จะมาเป็นนางเอกอีกหลายคลิปนะครับนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวอะไรยังไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับ
บาย
บายนางเอกสาวเราไปแล้วครับบ๊ายบายรอบหน้ามากินลาบเด้อ <laughs> ไปแล้วครับไปละ